บีเป็นชาวนา เฟิร์สเอาข้าวของบีมาขาย ก็คือ เฟิร์สเอาข้าวของบีมาขาย เฟิร์สนี่เป็นแม่ค้าแม่ค้าเอาข้าวมาขาย โอเค แล้วก๊อตน่ะหิวข้าว ก๊อตน่ะ
หลังจากทำงานที่บริษัทเสร็จแล้ว
พนักงานบริษัทใช่ไหม
ใช่พนักงานบริษัท
ก๊อตเป็นพนักงานบริษัทหิวข้าว จึง มันไม่ จึงไปกินข้าว จึงไปกินข้าว แล้วตอนนี้ก๊อตน่ะกินข้าวเสร็จ จึงนั่งแท็กซี่ขี่ กลับบ้าน แล้วเจ้าของแท็กซี่อ่ะชื่อนิว นิวเป็น บิวเป็นเจ้าของแท็กซี่ แหละ บิวอ่ะคนขับรถแท็กซี่อ่ะบิวอ่ะมีแฟนเป็นเซลแมนชื่ออุ้ม แล้วตอนเนี้ย รถคันเนี้ยก็ไปขับ รถคันเนี้ยก็ไปชน นิว ก็ไปชนรถแท็กซี่อ่ะไปชนนิวคนที่แบบว่าขายหมา แล้วคราวเนี้ยกันอ่ะเป็นโจรการเป็นโจรอ่ะขโมยหมาขึ้นเครื่องบิน มอสอ่ะเป็นสจ๊วตอยู่บนเครื่องบินเลยไล่หมาลงมาจากเครื่องบิน มอสเป็นสจ๊วตแล้วไล่หมาลงมาจากเครื่องบินแพมมาเป็นนักแสดงอยู่บนเครื่องบินแล้วก็โวยวายเฮ้ยมาขึ้นมาดิอะไรอย่างนี้ แพมก็เลยโวยวาย แล้วคราวเนี้ยมอสอีกคนนึงอ่ะเป็นตำรวจ จึงมาช่วยเคลียร์เรื่องหมาเคลียร์ไม่ได้ จึงเรียกทหารมา ทหารคือใครนะทหารคือแพลว แล้วก็มีทนายชื่อฟาร์มมาช่วยเคลียร์ปัญหาและอ้ำ ท็อปเนี่ยมาทำข่าวเรื่องหมา เป็นนักข่าว ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยใครผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านอ่ะผู้ใหญ่บ้านฟุ้งอ่ะเลยมาดูหมา ผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้าน ก็มีแฟนชื่อพยาบาลจีจ้า มีแฟนเป็นพยาบาลชื่อจีจ้า แล้วหมาตอนนั้นหมามันป่วยจึงไปหาหมอรักษาหมาชื่ออะไรวะ เช็คเนี่ย ยอดแล้ว มึงทำอะไรนะ และเช็คอ่ะก็รักษาหมาไปดูคนป่วยคนป่วยเลยตาย